จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ น้ำเยอะมากครับ บ้านอาตัง จะใส่ปุ๋ยให้ตรงที่มันต่ำๆนะครับ จะไม่ใส่ทั้งหมดครับ ปุ๋ยแพงมากครับ วันนี้โรยๆพอครับ โรยๆนิดๆนะครับ พอให้มันได้ต้นกล้าเฉยๆนะครับ ก็ชัดเลยครับ 1688 ครับ ตัวนี้ 1,300 นะครับ ซื้อมาใส่นะครับ เดี๋ยวจะหว่านไปทางนู้นนะครับ ไปทางนู้นครับ เป็นยังไงครับ ตรงนี้ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ ข้าวสวยมากครับปีนี้